สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาชม เก็บมะเขือล็อตสุดท้ายนะคะ หนาวมาไวมากเลยค่ะ ประเทศอังกฤษนะคะ ปีนี้ก็พอใช้ได้นะคะผลผลิต เห็นไหมคะนี่ช่วงนี้กำลังดกเลย แต่ว่าอากาศหนาวมาแล้วค่ะ ตอนกลางคืนก็เริ่มเป็นน้ำแข็งนะคะ นี่เราเก็บเมื่อ สองสาม วันที่แล้ว เอ่อ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอแบ่งปันกันนะคะ ปีหน้าเริ่มกันใหม่ค่ะ มะเขือนะคะ มันเป็นสิ่งที่ปลูกยากมากเลยนะคะ ดินก็ต้องใช่ ปุ๋ยก็ต้องใช่ค่ะ ถ้าเกิดอากาศ เอ่อ ร้อนเกินก็ไม่ติดลูกอีกนะคะ เอาใจยากที่สุดเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พักนี้ไม่ค่อยมีเวลามาลงคลิปนะคะ คือเราป่วย เอ่อ เป็นลองโควิดนะคะ พยายามไม่ทิ้งช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ